นักเรียนคะสวัสดีค่ะคุณครูน้อยนะคะ วันนี้คุณครูน้อยจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดภาษาไทยเล่มที่1นะคะที่คุณครูแจกไปให้นะคะ เตรียมหรือยังคะ เมื่อเตรียมแล้วนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลยนะคะ ไปหน้าที่7นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่เขียนตามคุณครูวันนี้คุณครูจะมาสอนหลักการเขียนพยัญชนะไทยที่ถูกต้อง ว่าในแต่ละตัวจะเขียนแบบไหนทำอย่างไรให้มันถูกต้องนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนักเรียนดูพยัญชนะไทยตัวแรกเลยนะคะ พยัญชนะไทยของเรามีทั้งหมด 44 ตัวดูตัวที่1นะคะกอไก่ นักเรียนดูนะคะว่าหลักการเขียนเขียนแบบไหนให้นักเรียนดูตามลูกศร ตามเส้นประนะคะ ดูตรงกลมกลมจุดดำๆกลมๆอยู่ตรงไหนก็ลากตรงนั้นขึ้นไปก่อนนะคะกอไก่อย่างเช่นกอไก่เนี่ยนะคะนักเรียนลากแต่ด้านล่างตรงกลม เล็กๆด้านล่างลากไปตามตัวอักษร นะลากไปตาม ลูกศรที่คุณครูเขียนไว้ให้นะคะลากไปตามเลยนะคะ ดูต่อไปค่ะขอไข่ นักเรียนดูจุดดำๆกลมๆก่อนว่ามันอยู่ตรงจุดไหนก็ลากตรงจุดนั้นไปได้เลยนะคะดูต่อไปค่ะ ดูขอขวดนะคะคอควายนะคะว่าดูจุดกลมๆก่อนเล็กๆสีดำนะนักเรียนค่ะเริ่มจากจุดนั้นก่อนได้เลย แล้วลากไปตามเส้นปักนะคะตามตัวอย่างนะคะ ตัวต่อไปค่ะ คอคนคอระฆังนักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนหาจุดดำๆซะก่อนเล็กๆแล้วก็ลากไปตามนั้นเลยนะคะเป็นจุดเริ่มต้นของตัวพยัญชนะตัวนั้น สังเกตดูถ้าพยัญชนะตัวไหนที่มีหัว ให้นักเรียนเริ่มจากหัวของตัวพยัญชนะก่อนทุกตัวเลยที่มีหัวนะคะ ตัวต่อไปค่ะ งองูจอจานนักเรียนดูนะคะงองูเริ่มจุดดำๆตรงไหนลากไปตามนั้นเลยนะคะ จอจานก็เหมือนกันนะคะ ดูตัวต่อไปค่ะ สอชิงกับสอช้าง สอชิงดูจุดดำๆที่ว่าอยู่ตรงไหนนะ ก็ลากไปตามตัวอักษรลากไปตาม ลูกศรที่ตามพยัญชนะที่มีในตัวอย่างเลยนะคะดูต่อไปค่ะ ซอโซ่ชอกระเชอเรียนดูนะคะว่าจุดหัวมันอยู่ตรงไหนหัวตัวพยัญชนะอยู่ตรงไหนนะคะลากตามได้เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ยอผู้หญิงเรียนดูนะคะยอผู้หญิง ลากไปตามได้เลยนะคะรอชดานะคะว่าตรงหยักด้านล่างนักเรียนส่วนใหญ่จะผิดตรงจุดนี้นักเรียนลากดูดีๆนะคะรอชดากับประตักจะต่างกันนะลูกนะ ดูตัวต่อไป ตอประตักกันนักเรียนดูด้านล่างจะมีหยักนะมันจะต่างกับรอชดานะคะว่าจะมีแค่หยักเดียวนะคะนี้ รอประตักจะมีหยักด้านล่างด้วยนะคะถอฐาน ดูนะคะลากตาม ตัวอย่างได้เลยนะลูกนะ ตัวต่อไปค่ะ ทอนางโท ทอเท่าเรียนลากตามได้เลยนะคะ ลากให้สวยๆนะลูกนะเขียนให้สวยๆนะคะตัวต่อไปค่ะ นอนเนนดอเด็ก นักเรียนดูนะคะว่าลากแบบไหนจุดเริ่มต้นอยู่ตรงจุดไหนนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตอเต่าถอถุง ตอเต่าถอถุงลากแบบไหนดูนะคะดูจุดดำๆเล็กๆนักเรียนลากจากตรงนั้นไปได้เลยลากไปตามเส้นประเหมือนในตัวอย่างนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ทอทหารทอธงทอทหารทอธงเรียนดูนะคะ นักเรียนดูทอธงนะคะตัวตรงจุด บางนักเรียนบางคนอาจจะงงว่าคุณครูขาเขียนตรงไหนก่อนเรียนจุดดำๆกลมๆดำๆลากลงมาได้เลยลากไปตามตัวอักษร นะลากไปตามลูกศรที่เขาเขียนเส้นปะให้นะคะ ต่อไปค่ะ นอหนูบอใบไม้นอหนูบอใบไม้เรียนดูนะคะลากไปได้เลยนักเรียนเคยเขียนแล้วล่ะตั้งแต่ป.1 แล้วนะคะ นักเรียนมีประสบการณ์พอสมควรแล้วนะคะตัวต่อไป ปอปลาผอพึ่ง ปอปลาก็จะเขียนบอใบไม้แต่หางยาว นักเรียนมาดูสังเกตดูผอพึ่งนะคะผอพึ่งนักเรียนเขียนหัวลงไป ส่วนตรงกลางของตัวพยัญชนะนักเรียนจะเขียนไปแค่ครึ่งของตัวอักษรเท่านั้นเองไม่ลากถึงข้างบนนะคะ ลากไปถึงแค่ครึ่งของตัวอักษรตัวนั้นนะคะตัวต่อไปค่ะ ดูฝอฝา นักเรียนเปรียบเทียบฝอฝากับพอพานนักเรียนฝอฝาก็จะเขียนเหมือนผอพึ่งแต่ว่าหางยาว ตรงกลางของตัวพยัญชนะก็จะลากมาถึงแค่ครึ่งของตัวอักษรแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปฟอฟันนะฟอฟันนักเรียนดูฟอพานกับฟอฟันเมื่อกี้จะเขียนเหมือนกันนะคะตรงครึ่งของตัวพยัญชนะจะเขียนลากขึ้นไปถึงข้างบนของถึงหัวของพยัญชนะตัวนั้นเลยนะคะ พอพานนักเรียนเห็นนะคะพอฟันนะคะ ลากขึ้นไปถึงข้างบนเลยจะผิด ไปกับพอพึ่งกับพอฝานะคะนักเรียนขาต่อไปพอสำเภา เขียนลากแบบไหนดูเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะ มอม้ายอยักษ์มอม้ายอยักษ์เขียนได้นะคะ ตัวต่อไป รอเรือกับลอลิง รอเรือลอลิงนะคะ วงมอดีๆนะคะเริ่มมาจุดสีดำๆนักเรียนหาจุดดำๆก่อนว่ามันลากจากตรงไหน ต่อไปค่ะ วอแหวนวอแหวนสอสลาเรียนดูนะคะวอแหวนสอสลานะคะดูจุดดำๆก่อนนะลูกนะว่ามันอยู่ตรงจุดไหน นักเรียนดูสอสลาจะมีจุดดำๆอยู่สองตัวสองที่นะคะตรงหัว ด้านล่างตรงกลางนะคะจะลากไปแล้วก็จะมีจุดดำๆอีกนิดนึงตรงหางของ ตัวสอสลานักเรียนเห็นไหมคะก็ลากขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ สบฤษีนักเรียนดูก็จะมีจุดสองจุดเหมือนกันจุดดำๆเห็นไหมคะนักเรียนเขียนเป็นบอยไม้ไปก่อนเห็นไหมคะเดี๋ยวถ้าไม่มีตรงกลางจะเป็นบอยไม้นักเรียนก็เขียนตรงกลางอีกตรงจุด ดำๆตรงกลางอีกแล้วก็ลาก ไปชิดกับตัวพยัญชนะของตัวนั้นเองก็คือ ตัวอักษรตัวนี้นะคะต่อไปดูสอเสือ สอเสือก็จะมีจุดดำๆอยู่สองที่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราเขียนตัวแรก จุดดำตัวแรกจะเป็นลอลิงแล้วก็จะมีหางก็จะเพิ่มเป็นสอเสือทันทีเห็นไหมคะ นี้นะคะ ต่อไปค่ะ หอหีบมาดูนะคะแล้วก็รอจุฬา เหมือนเดิมรอจุฬานักเรียนดูสังเกตดูตรงกลางของตัวพยัญชนะจะขีดขึ้นไป แค่ครึ่งหนึ่งของตัวพยัญชนะเหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปค่ะสองตัวสุดท้ายออ่างอลูกฮูกไม่ยากนะคะนักเรียนเขียนตามตัวอย่างที่คุณครูให้ดูได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูว่าตัวพยัญชนะไทยของเรามี44ตัวนั่นแหละตัวไหนบ้างที่สามารถ ใช้แทนเสียงสระได้ ด้วยนะคะจะมีอยู่3ตัวนะคะก็คือออ่าง ยอยักษ์แล้วก็วอแหวนออ่างก็จะอยู่ในรูปของสระอ สระอือ สระเอสระเอ สระเอือ สระเอือนะคะต่อไปดูยอยักษ์ยอยักษ์ จะใช้แทนในรูปของเสียงสระมีอยู่สองเสียงก็คือสระเอียกับสระเอียนะคะ ต่อไปวอแหวน จะอยู่ในรูปของสระก็จะมีอัวอัวอัว นี้มี3ตัวนี้ที่สามารถใช้แทนเสียงสระได้ด้วยพยัญชนะ3ตัวนี้นะคะต่อไปค่ะ พยัญชนะไทยของเราปกตินะจะมี 44 ตัวนะคะนักเรียนค่ะ แต่ปัจจุบันนำมาใช้แค่ 42 ตัว จะมี 2 ตัวที่เราไม่ได้ใช้ในปัจจุบันนี้ก็คือขอขวดกับคอคน ขอขวดกับคอคนไม่สามารถที่จะนำมาเขียนเป็นคำได้นักเรียนเขาก็เลย ตัดทิ้งไป แต่เวลานักเรียนเขียนพยัญชนะกอไก่ถึงฮอลฮูกเราจะต้องนำมานะคะถ้าไม่นำมามันจะไม่ครบ 44 ตัวนะลูกนะ นะคะต่อไปนักเรียนดูการเขียนตัวพยัญชนะไทย จะมีจุดเริ่มต้นเรียกว่าหัว หรือมีลักษณะเขียนคล้ายๆกันเป็นพวกๆดังต่อไปนี้นะคะนักเรียนดูนะคะ ดูอันดับแรกเลยหัวมีแววหรือมีลักษณะเป็นวงกลม ก็จะมีอยู่แบบหัวเข้า หัวเข้าก็จะได้แก่งองูชอกระเชอ ยอผู้หญิง ทอผู้เฒ่า นอนีนดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง หอพึ่ง หอฝา ยอยักษ์ลอลิง วอแหวน สอเสือ ออ่างฮอละฮูก การเขียนตัวพยัญชนะเหล่านี้นักเรียนค่ะหัวมันจะเข้าไปอยู่ในตัวของพยัญชนะเหล่านี้นะคะ ส่วนที่มี หัวออกก็คือจะมีแบบหัวออก เวลาเราเรียนเขียนเนี่ยมันก็จะออกจากตัวพยัญชนะก็จะมี คอควาย คอคน จอจานชอฉิง รอชดาทอปตัก ถอฐานทอทหาร นอหนู บอใบไม้รอปลาพอพานฟอฟัน พอสำเภา มอม้า รอเรือสอสลา สอสี หอหีบรอจุฬา แล้วก็จะมีตัวพยัญชนะที่มีหัวสองชั้น นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ มีหัวสองชั้นนะคะ ก็จะได้แก่ ขอไข่กับสอช้าง เวลานักเรียนเขียนมันจะมีหัวเป็นสองชั้นนะลูกนะ สังเกตให้ดีนะคะ ต่อไปจะมีหัวพยัญชนะที่เป็นหัวหยักหรือเราเรียกว่าหัวแตก นะก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะคะมี ขอขวดสอโซ่ คอระฆังทอนางอุโท เวลานักเรียนเขียนหัวจะหัวหยักๆนะคะหัวหยัก3-4ตัวนี้นะคะ และจะมีพยัญชนะที่ไม่มีหัวเลยจาก 44 ตัวไม่มีหัวเลยนะคะ จะมีแค่2ตัวนักเรียนขา ก็จะมีกอไก่กับทอธงกอไก่ทอธงถ้านักเรียนเขียนมีหัวมันจะผิดนะคะ2ตัวนี้จะไม่มีหัวเลยนะคะนักเรียนค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัด หน้าที่7หน้าที่7นี่เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนตัวพยัญชนะตามที่คุณครูให้เขียนนะคะ ว่าตัวไหนที่หายไปเขียนเรียงจากกอไก่ถึงฮอลูกนะลูกนะ และก็หน้าที่8หน้าที่8ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะที่มีลักษณะการเขียนคล้ายกัน โดยดูจากรูปภาพ ดูจากรูปภาพอย่างเช่นภาพแรกเนี่ย มีภาพเด็ก ภาพเด็กจะเป็นตัวดอเด็กนั่นเองแล้วภาพที่สองจะเป็นเต่า เต่า เต่าก็จะเติมตัวพยัญชนะคือต่อเต่านั่นเองนะคะ แล้วหน้าที่9เหมือนกันต่อจากหน้าที่7นะหน้าที่8นะลูกนะ พอทำได้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะ เจอกันใหม่นะลูกนะ เปิดเทอมนะคะ สวัสดีจ้า